มาเรียนรู้วิธีการทำปกช่อง YouTube ไปด้วยกันนะครับนะจะมีวิธีทำปกช่องยังไงให้สวยงามน่าดูน่าชมนะครับนะวันนี้มีแอปมาแนะนำนะครับสำหรับการทำปกช่อง YouTube นะครับนะมาเรียนรู้ไปด้วยกันครับ วิธีทำปกช่องนะครับ สำหรับใครที่ติดตั้งแอป Pixel Lab ไว้แล้วนะครับนะที่มีอยู่ในเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาเลยครับนะเราจะทำไปพร้อมกันนะครับนะสำหรับทำปกช่องนะครับนะ เปิดแอป Pixel Lab ขึ้นมาเลยครับนะ โอเคนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับ ตัว Pixel Lab นะครับนี้จะเป็น ฟอนต์นะครับนะฟอนต์ที่เป็นมาตรฐานมาผมนะก็ เดี๋ยวเรามาปิดนะครับนะปิดตัวหนังสือออกก่อนนะครับหน้าฟอนต์ที่เป็นตัวหนังสือปิดออกก่อนนะครับ นะเดี๋ยวเราจะมาทำนะฟอนต์ ทำภาพก่อนนะครับนะทำขนาดนะขนาดที่เป็นขนาดของที่เป็นช่อง YouTube Thumbnail เรานะครับ นะปรับขนาดก่อนครับนะแต่นี้เป็นตัวคัสตอมนะครับแต่จะขอปรับขนาดนะก็ จิ้มจากแถวข้างล่างนะผมนะจะมีสี่เหลี่ยมสองตัวซ้อนกันอยู่นะครับนะจิ้มตรงสี่เหลี่ยมสองตัวซ้อนกันนั่นนะครับ แล้วก็เลือกมาจะขึ้นหน้านี้นะครับแล้วก็ปรับเป็น YouTube Thumbnail นะครับอ่าผมนะปรับมาเรียบร้อยนะครับ ก็ กดตกลงเลยครับนะก็จะได้ขนาดที่เป็น ช่อง YouTube เรานะครับหรือว่าขนาดไซส์ สิบหกต่อเก้า นะครับ นะผมนะก็ได้ขนาดมาเรียบร้อยนะครับนะผมขออนุญาตนะครับนะขอ นำภาพเข้าเลยนะครับนะก็ ก็จะเป็นนำภาพจากผมนะนี่จะเป็น ปรับตรงกลางก่อนนะผมนะที่เป็นหกเหลี่ยมนะขยับมาตรงกลางก่อนนะครับนะ จิ้มตรงกลางมาเรียบร้อยก็จะเป็นนะมี import ภาพเข้ามานะครับจิ้มไปเลยครับ import ภาพนะครับนะก็จะเข้าไปที่คลังเรานะครับ ขออนุญาตใช้นะผมนะก็ ใช้ภาพก่อนนะครับนะก็จะเป็น ไซส์ สิบหกต่อเก้าเลยนะครับนะปรับขนาดเลยนะครับ จิ้มเลยนะครับนะขยายเต็มจอนะครับหน้านี้ผมจะขอขยายเต็มจอก่อนนะครับ ขยายเดี๋ยวข้างนิดนึงผมจะได้ อันนี้จะเป็นภาพพื้นหลังนะครับนะภาพพื้นหลังช่องเรานะเพราะว่าบางทีช่อง YouTube เขาไม่ได้มีเต็มช่องมานะครับ โอเคนะครับนะพอได้มาเรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวเราจะปรับ นะที่มาหน้านี้เราจะปรับตารางนะครับนะตารางของ ช่อง YouTube เพื่อให้ทำงานง่ายนะผมจะได้รู้ว่าคืออะไรนะครับนะขอจิ้มที่เป็นตารางสี่เหลี่ยมเล็กๆที่ข้างบนจอ จิ้มมาเลยครับ อ่านะครับนะเราจะปรับขนาดช่องนะให้พอดีกับ ขนาดที่จะวางผมนะ หน้าปกนะครับนะจิ้มเลยครับนะที่ฟันเฟืองที่ช่องตาราง จะขยายยืดออกมานะผมนะตรงที่ นะลูกศรสุดท้ายนะครับนะสุดท้ายที่ลูกศรวงกลมจิ้มเลยครับ จิ้มมาปรับขนาดนะครับปรับขนาดตารางนะผมนะแก้จากเลขสามเป็นเลขห้านะครับบรรทัดบน บรรทัดล่างให้แก้เป็นเลขสี่นะครับน่าจะเป็นขนาดของช่องเราครับนะ ได้มาก็กดตกลงนะครับน่าจะเป็นตารางเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่นะคือตารางที่อยู่ในช่องนะผมที่อยู่ในช่องที่จะทำ ตรงนั้นเรามานะครับนะพอได้มาเรียบร้อยนะครับนะ ก็ปิดนะปิดตารางไปเลยนะครับนะก็จิ้มตรงที่ตารางด้านบนนะครับนะปิดไปก่อนนะครับ โอเคนะครับปิดไปเรียบร้อยนะผมจะนำภาพเข้ามาเพิ่มนะครับนะภาพที่จะมาทำช่องตารางเรานะครับทีนี้นะอันนี้เป็นภาพพื้นหลังเนาะเพื่อจะเวลาไปโชว์นะครับ แล้วก็ที่เครื่องหมายบวกด้านบนจิ้มมาเลยครับ From Gallery นะครับนะจิ้มมาเลยนะครับ นะผมจะใช้เป็นภาพตัวนี้นะครับ ในภาพตัวนี้มาผมเราก็จะจิ้มเป็น สิบหกต่อเก้า เช่นกันนะครับนะก็ กดตกลงเลยนะครับ ได้ภาพมาแล้วทำไงต่อนะครับนะมาจากตรงนี้นะครับนะ เราจิ้มตารางขึ้นมาเลยครับนะพอภาพมาหน้านี้จิ้มตารางขึ้นมาครับ นะฮะเห็นตารางไหมครับนะเราดูจากตารางผมนะเราจะปรับนะตัวนี้เข้าใส่ตารางนะผมนะก็ปิดตารางไปนะครับแล้วก็ปรับก่อนนะครับ ย่อขนาดลงมานะครับนะ ให้ได้กับตารางนะผมนะที่อยู่ตรงกลางนะผมนะก็จิ้มตารางมาเทียบนะครับ คือตารางที่เราจะใส่นะครับก็คือตารางที่เป็นช่องนี้นะครับนะ นะผมก็จะคือเป็นหกช่อง นะครับนะขออนุญาตก่อนนะครับนะ นี่แหละครับนะจะอยู่ในหกช่องนี้นะครับนะ ขยายออกมา อ่านะครับนะ นี่นะครับนะคือตารางที่เราจะใส่คือตารางช่องนี้นะครับนะ คือจะต้องได้เท่านี้นะครับนะที่เป็นช่องนะครับนะที่เป็นช่องของเรา แต่ได้เท่านี้ร้อยไปโชว์มันจะเต็มพอดีนะครับนะ อ่าได้มาเรียบร้อยนะครับนะก็ ปรับขนาดให้พอดีนะครับนะให้พอดี ได้มาเรียบร้อยนะครับ อ่าปรับเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวกดตารางยุบไปก่อนครับ นะทีนี้ผมนะแตะที่ว่างนะครับนะแตะที่ว่างก่อนนะผมนะที่ว่างจอ ให้ ตัวหนังสือหายนะทีนี้เราจะมาใส่ ตัวชื่อช่องเรานะครับนะตัวชื่อช่องเราเลยนะครับนะก็ ที่ท้ายจอข้างล่างผมจะมีตัว A อยู่เห็นไหมครับนะมีตัว A อยู่เราขยับมาที่ตัว A จิ้มขึ้นมาครับ นะจะมีคำว่า บวกเทคนะบวกเทคหรือบวกข้อความจิ้มมาเลยครับ นะผมได้มาเรียบร้อยก็ลากลงมาเลยนะครับอ่าผมนะก็ ได้มาเรียบร้อยนะครับเราก็จิ้ม edit ที่ปากกาจิ้มอยู่ที่ดินสอจิ้มจิ้มขึ้นมาครับนะ edit ก็คือจะแก้ไขข้อความนะครับ ก็ลบข้อความเก่าทิ้งไปนะครับ ผมแล้วก็ ผมจะเป็นช่องกุ๊ก สายช่างนะครับนะแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับนะคำว่ากุ๊กนะฮะ ผมจะใส่หนังสือเป็นสองแบบนะครับ ก็ได้มาเรียบร้อยก็กดโอเคนะครับนะ ตรงมาเรียบร้อยนะครับที่ช่องนี้นะครับ ถ้าไม่ได้นะผมถ้าไม่ไม่อยู่ก็ ปรับนะผมส่วนตัวหนังสือตัวนี้ผมนะเราจะปรับ เราจะปรับได้นะครับนะขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับ เปลี่ยนสีเพื่อให้ง่ายต่อการมองนะครับนะตัวนี้ผมจะใช้เป็นสีดำ สีน้ำเงินดีกว่านะครับนะสีน้ำเงินโอเคนะครับนะ ก็เป็นสีน้ำเงินมาก็บวกมาเรียบร้อยนะครับทีนี้ไซส์นะครับนะตอนนี้เป็นอยู่สี่สิบ สี่สิบนะครับเราจะขอปรับเป็นสี่สิบห้านะครับนะก็กดบวกขึ้นมาเลยนะครับ อ่าโอเคถูกต้องนะครับอ่าประมาณนี้นะครับได้มาเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับนะทีนี้เราจะเลือก ฟอนต์นะครับนะฟอนต์คือรูปแบบตัวหนังสือนะครับนะผมจะใช้เป็นตัว ที่ผมใช้ประจำนะผมนะก็คือตัวนี้เนาะตัวใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ ที่มาเสร็จก็กดโอเคเลยนะครับอ่า ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับ ได้มาเรียบร้อยนะผมนะเดี๋ยวเราจะใส่หนังสือเพิ่มอีกนะผมนะจะมีคำว่า story ต่อท้ายอ่าจะไม่พอ จิ้มเลยนะครับนะผมจะบวกเทคขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับนะ โอเคนะครับลากมาเลยนะครับลากมาเรียบร้อยก็ นะฮะเราก็ พิมพ์เลยครับทีนี้นะฮะ จิ้มตัวหนังสือพิมพ์เลยครับ พิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะฮะแก้เลยนะครับแล้วก็เหลือ story นะครับนะ จิ้มเป็นตัวใหญ่นะครับ story นะครับ โอเคนะครับนะเรียบร้อยก็โอเคตกลงไปนะครับนะ ไซส์นะครับด้วยคำว่าเราไม่ได้ก๊อปมานะครับไซส์นะเมื่อกี้เราเป็นสี่สิบห้าอยู่ใช่ไหมครับนะเราก็มาปรับ ขนาดไซส์เป็นสี่สิบห้าเลยครับ กดตกลงไปนะครับก็เลื่อนมาเปลี่ยนสีนะครับตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับหน้าตัวฟอนต์ตัวหลัง จิ้มนะครับเป็นสีแดงนะโอเคนะครับนะ จิ้มตัวสีแดงเสร็จเรียบร้อยจะเอามาเลือกนะฟอนต์ตัวหนังสือต่อเลยนะครับนะใช้ฟอนต์เดิม จิ้มที่ฟอนต์เดิมนะครับ กดโอเคไปนะครับอ่าผม จะประมาณนี้ผมนะขยับให้มันอยู่ในกลางนะผมนะในกลางหมายถึงว่าความ ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับถ้าเราไม่แน่ใจ นะครับเราไม่แน่ใจว่ากลางหรือไม่กลางแล้วนะผมนะส่วนตัวนี้ผมนะ จิ้มตัวหนังสือผมนะเราจะมีเลื่อน position นะครับนะคือตำแหน่งนะครับนะแล้วก็ จิ้มขึ้นมาตารางนี้แล้วก็กดขยับนะทีละจุดทีละจุดนี้ได้เลยนะครับนะ อ่านะครับเราก็จะมองจากตรงนี้ผมนะ ก็น่าจะประมาณกลางเนาะเถิบซ้ายนิดนึงอ่านะครับ โอเคนะครับนะ ตัวนี้เราก็จะเถิบตามนะครับนะถ้าเราจิ้มแบบนี้ตัวหนังสือมันอย่างนี้ กด back กลับนะลูกศร back กลับข้างบนอ่าผมจะกลับคืนที่ เลื่อนมาหา position เช่นเคยนะฮะจิ้มขึ้นมา ขยับได้เลยครับนะจิ้มขยับทีละตึ้งตึ้งได้เลยนะครับ ขยับมาใกล้กันนิดนึงนะครับนะสูงกว่ากันนิดขยับลงโอเคนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้นะถ้าถูกใจเราก็ติ๊กถูกไปนะครับนะ นะก็จะได้ช่องประมาณนี้นะครับนะทีนี้นะฮะ มันมีพื้นที่ว่างใช่ไหมครับนะผมจะขอใส่ นะอีกโลโก้นะครับ ก็จิ้มขึ้นมาแล้วผมก็ From Gallery นะครับนะ ผมจะใช้เป็นโลโก้ช่องนะครับ โลโก้ช่องของ ผมใช้ตัวนี้นะครับ มันเป็นไฟล์นี้อยู่แล้วนะครับนะ พี เอ็น จี โปร่งแสงก็กดถูกเลยครับ ย่อนะครับนะย่อขนาดลงนะครับ ย่อขนาดที่เราอยากได้ ใหญ่ไปนิดนึงนะนะผมนะ ขนาดที่เราอยากได้ย่อไปนิดนึงนะครับ เราอยากได้เท่าไหร่เราก็ขยับประมาณเท่านั้นแหละครับ โอเคนะครับ เท่านี้ผมว่าผมพอนะครับนะเราก็กดติ๊กถูก ส่วนใครจะใส่ลูกเล่นยังไงอย่างอื่นก็สามารถหามาเติมได้นะครับนะ หามาเพิ่มมาเติมได้สำหรับลูกเล่นนะผมนะใครที่อยากได้มากกว่า โอเคนะขยับ ให้มันเข้าช่องนิดหนึ่งนะเมื่อกี้มือไปโดน โอเคนะครับอ่าได้มาประมาณนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยผมที่น่าพอใจ พอได้มาเสร็จ เซฟเลยครับนะเซฟจิ้มตรงที่เป็นรูปแผ่นดิสข้างบนนะครับนะจิ้มเสร็จนะ ก็จะเป็น save image นะครับนะเราก็เซฟเลยนะครับ ตัวนี้ตัวไฟล์เราจะเลือกเป็นไฟล์ JPEG อ่ะหรือว่า พี เอ็น จี ผมนะก็รอผมนะขึ้นมาก็จิ้มเป็น ผมจะเซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับนะ ก็จิ้มเปลี่ยนเป็น พี เอ็น จี เสร็จเรียบร้อยก็กด Save to Gallery เลยครับ โอเคเท่านี้ก็เรียบร้อยนะฮะก็ด้วยคำว่าเป็นแอปฟรีนะครับนะจะมีโฆษณาขึ้นมานิดนึงนะครับนะจะมีโฆษณาขึ้นมาแล้วก็ รอสักครู่แล้วก็ปิดโฆษณาไปครับ ผมก็ประมาณเท่านี้นะครับนะหน้าตาแอปเราผมนะที่ทำปกช่องผมที่เหลือก็นำไปใส่นะครับนำไปใส่ได้เลยนะครับนะ ส่วนวิธีการใส่ก็ง่ายๆเลยนะครับผมก็จะเข้ามา ขออนุญาตเนี่ยพาไปใส่นะครับนะปกช่องของผมนะปิดไปก่อนเลยครับ เปิดแอปเราขึ้นมาเลยครับนะแอป Facebook เราไอ้ตัวนะ YouTube เรา เปิดแอป YouTube ขึ้นมานะครับนะไปที่คำว่าคุณนะครับ คำว่าคุณเสร็จแล้วนะครับนะเราก็จะมีเจอคำว่าช่องเรานะครับนะจิ้มช่องเราขึ้นมานะก็จิ้มตรงปากกานะครับจะมีอยู่นะครับนะเพื่อจะแก้ไข ได้มาเสร็จเรียบร้อยนะจิ้มตรงที่นะปกช่องเลยครับ จิ้มปกช่องแล้วก็เลือกนะ รูปจากรูปภาพของคุณอ่าผมนะที่เราทำเมื่อกี้ผมจะค้างอยู่เห็นไหมครับ จิ้มมาเลยนะครับ จิ้มมาเสร็จก็ย่อผมนะย่อมันใส่เห็นไหมครับนะจะพอดีเลย นะย่อแล้วก็ขยับใส่ให้พอดีนะครับนะพอดีช่องเรา นะครับนะเห็นไหมผมในที่ผมพูดถึงช่องเมื่อกี้นะครับนะที่บอกว่า เราทำไมต้องทำเนี่ยว่าข้างบนที่เป็นจอใหญ่ผมจะมีถ้าเราดูจากจอทีวีมันจะมีช่อง ที่เป็นสี่เหลี่ยมกรอบใหญ่ๆเนี่ยครับนะคือถ้าดูจากจากจอทีวีจะเห็นช่องนี้เต็ม แต่ถ้าดูจากนะที่เป็นมือถือเราก็จะคือ โลโก้เล็กที่เราทำเนี่ยครับนะ เล็กๆที่เราทำนะครับนะส่วนที่เหลือก็จะดูจาก ที่เป็น พวกเดสก์ท็อปโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆนะผมก็จะปริ้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นพอเราได้มาที่เป็นตัวนี้เสร็จก็กดบันทึกเลยครับ บันทึกเสร็จนะฮะก็เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนนะครับนะเขาจะเปลี่ยนเป็นช่องเรา ก็จะประมาณเท่านี้อ่ะเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนช่องเรียบร้อยนะจะเห็นเรียบร้อย ก็กดปิดไปได้เลยนะครับนะกดปิดไปได้เลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้ผมนะรูดทิ้งได้เลยนะครับสำหรับ ใครที่ทำปกช่องนะผมง่ายๆแบบนี้เลยนะครับลองไปทำดูนะครับนะลองไปทำดูผมจะได้ ช่องที่น่าสนใจน่าดูน่าชมผมก็คือเขาเรียกว่าตกแต่งความสวยงามในช่องเราเนี่ยนะครับนะ ลองไปทำดูนะครับนะสำหรับ คนที่ทำเป็นมือใหม่ที่ทำช่องนะผมนะทำด้วยง่ายๆด้วยแอป Pixel Lab นะครับนะทำตามที่คลิปที่ผมสอนเลยรับรองว่าท่านทำได้แน่นอนครับ